สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคม โครงการรถไฟทางคู่ช่วงสายเหนือนะครับท่านผู้ชม อุโมงค์รถไฟทางคู่ สู้ไคลเมทเชน ออกแบบค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย ปี เพิ่มอีกเท่าตัว การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศส่งผลกระทบทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ปี สองห้าหกเจ็ด เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่หลายพื้นที่ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากนวัตกรรมขนส่งเดลินิวด้วยนะครับท่านผู้ชม โฟกัสอุโมงค์รถไฟทางคู่สายเหนือ ช่วงเด่นชัย เชียงราย เชียงของ ระยะทางรวม สามร้อยยี่สิบสาม วงเงิน เจ็ดจุดสองเก้า หมื่นล้านบาท ของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.มีถึงสี่อุโมงค์ รับมือน้ำท่วมอย่างไร ประชาชนและผู้โดยสารมั่นใจได้แค่ไหน ข้อมูลจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ให้คำตอบว่า ได้ศึกษาธรรมชาติดูทิศทางน้ำทั้งในปัจจุบันและอนาคต รวมถึงถอดบทเรียนน้ำท่วมภาคเหนือที่ต้องเผชิญน้ำหลากเกือบทุกปี ให้ทุกอุโมงค์มีระบบจัดการระบายน้ำทั้งภายในอุโมงค์และภายนอกอุโมงค์ มีมาตรฐานการออกแบบป้องกันการน้ำท่วมระหว่างการก่อสร้างและหลังการก่อสร้างติดตั้งระบบระบายน้ำทั้งอุโมงค์หลักทางแยกและห้องอุปกรณ์ โดยทำงานร่วมกับแผ่นกันซึมป้องกันไม่ให้น้ำใต้ดินซึมผ่านโครงสร้างคอนกรีตภายในอุโมงค์ ลดแรงดันน้ำป้องกันความเสียหายต่อโครงสร้างอุโมงค์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วนการระบายน้ำภายในอุโมงค์ออกแบบป้องกันไม่ให้น้ำฝนไหลย้อนเข้าอุโมงค์ โดยวางระดับของตัวอุโมงค์ให้ลาดชัน เทออกจากปากอุโมงค์จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่ง ออกแบบการระบายน้ำภายในอุโมงค์ต่อเนื่องจากทางรถไฟ ภายในรูปภาพดูทิศทางการไหลของน้ำทั้งระบบรอบพื้นที่ควบคุมด้วยนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ยังมีมาตรการความปลอดภัยระหว่างการก่อสร้าง มีสถานีสูบน้ำจากผนังอุโมงค์หรือภายในอุโมงค์ และมีบ่อกักเก็บตะกอนควบคุมคุณภาพน้ำให้มีความเหมาะสมก่อนระบายสู่คลองธรรมชาติด้วยนะครับ นายพงพลสิริโยธิน ผู้จัดการงานอุโมงค์ดอยหลวง บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน หนึ่งในสี่อุโมงค์สัญญาที่สาม ช่วงเชียงรายถึงเชียงของเล่าว่า ผู้ออกแบบนำข้อมูลปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อย ปี และเหตุแผ่นดินไหว หนึ่งร้อย ปี ที่หนักสุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี มาพิจารณาออกแบบอุโมงค์ดอยหลวงด้วยนะครับ เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนและป้องกันน้ำท่วม เผื่อไว้ปริมาณหนึ่งเท่าตัว เหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดเชียงรายเมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด จากการสอบถามชาวบ้านอายุ แปดสิบ ปี บอกว่าไม่เคยเกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมหนักขนาดนี้ แต่อุโมงค์ดอยหลวงไม่มีปัญหาน้ำท่วม พิสูจน์ให้เห็นว่ารับมือได้อย่างดีนะครับ แจกแจงขั้นตอนการก่อสร้างช่วงแรก จะทำร่องระบายน้ำด้านข้างของอุโมงค์แต่ละด้าน เป็นสโลปลาดเอียงให้น้ำไหลออกจากอุโมงค์ นอกจากนี้มีปั๊มดูดน้ำช่วยเร่งระบายน้ำออกด้านหน้าอุโมงค์ ส่วนใหญ่ช่วงฝนตกจะมีน้ำจากรอยแตกของภูเขาเข้าอุโมงค์ เมื่อขุดเจาะอุโมงค์แล้วเสร็จจะทำระบบท่อระบายน้ำด้านข้างทั้งสองด้าน และท่อระบายน้ำขนาดใหญ่กลางอุโมงค์ ก่อนทำโครงสร้างคอนกรีตปิดทับ ให้น้ำด้านข้างไหลมารวมท่อตรงกลาง และออกจากอุโมงค์สู่แหล่งธรรมชาติต่อไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับด้านหน้าอุโมงค์จะทำสโลปลาดเอียงเป็นชั้นๆ และทุกชั้นได้วางท่อระบายน้ำทั้งหมด ไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ โดยทำเป็นคอนกรีตชั้นๆ ให้เป็นจุดที่มีความชันมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ดินถล่มทับรางรถไฟ และน้ำไม่เข้าอุโมงค์นะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นดินไม่ได้เป็นคอนกรีต จะใช้ จีโอแมท เอช ดี พี อี แผ่นสำหรับเสริมความแข็งแรง เป็นเกราะตะข่าย และโยนเม็ดหญ้าบนแผ่น จีโอแมท ให้หญ้าขึ้นปกคลุมช่วยป้องกันการกัดเซาะ และคืนความเป็นธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับท่านผู้ชม ขณะที่อธิบดีกรมการขนส่งทางราง นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ ย้ำถึงที่ตั้งของประเทศไทย อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร มีลักษณะเป็นเขตร้อนชื้น ฝนตก หกถึงเจ็ด เดือนต่อปี เป็นปัจจัยทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ ส่งผลกระทบต่อระบบรางของประเทศไทยทุกปี อาทิ น้ำท่วมรางรถไฟ และดินถล่มทับราง ต้องหยุดบริการสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานระบบราง รฟท.ใช้งบประมาณซ่อมแซมแต่ละปีจำนวนมากนะครับท่านผู้ชม จึงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศึกษาจัดทำมาตรฐานระบบระบายน้ำ โครงสร้างพื้นฐานด้านระบบราง และจัดทำมาตรการลดความเสี่ยงต่อภัยระบบรางด้วยนะครับ โดยศึกษาเส้นทางรถไฟที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากดินถล่ม ทางทรุด คัดเลือกจุดเสี่ยง สิบ จุด นำมาออกแบบงานโครงสร้าง กรณีเกิดภัยพิบัติ พร้อมศึกษาตัวอย่างจากต่างประเทศได้แก่ สหภาพยุโรป สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา อินเดีย ออสเตรเลีย และจีน เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะแนวทางป้องกัน และแก้ไขปัญหา ลดความเสี่ยงต่อภัยระบบราง รวมถึงจัดทำแผนปฏิบัติการสำหรับแก้ไขปัญหาทั้งระยะเร่งด่วน ระยะกลาง และระยะยาว รวมถึงมาตรฐานระบบระบายน้ำโครงสร้างพื้นฐาน ระบบราง และแนวทางป้องกันความเสี่ยงตลอดจนจัดทำแผนเผชิญเหตุเป็นต้นด้วยนะครับท่านผู้ชม ผลการศึกษาจะแล้วเสร็จเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด นำส่งรฟท.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้เป็นแนวทางหรือประยุกต์ใช้ร่วมกับโครงการอื่นๆ ในอนาคต อาทิ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด เพื่อออกแบบโครงสร้างทางรถไฟให้รองรับเหตุภัยพิบัติเมื่อเกิดฝนตกหนักนะครับท่านผู้ชม ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายและความเสียหาย รวมทั้งเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการด้วยนะครับ ตั้งค่าออกแบบเหมือนเดิมไม่พอ ต้องใช้ค่าเฉลี่ยน้ำท่วมและแผ่นดินไหว หนึ่งร้อย ปี เพิ่มอีกเท่าตัวเสริมความแข็งแรงให้กับอุโมงค์รถไฟทางคู่ สู้กับความปั่นป่วนของสภาพภูมิอากาศ จะสู้ได้หรือไม่ต้องติดตาม ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวส์ เจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับท่านผู้ชม เรามาดูรูปภาพอันแรกเลยนะครับ เป็นรูปภาพการทำ Slope Protection หรือการป้องกันดินสไลด์หน้าอุโมงค์นะครับท่านผู้ชม สีดำๆนี้ก็จะเป็นตะข่าย แล้วก็จะทำการหว่านหญ้าต่อไปนะครับท่านผู้ชม รูปที่สองเกิดจากน้ำป่าไหลหลากนะครับ กัดเซาะคันทางรถไฟนะครับ ทำให้การรถไฟไม่สามารถเดินทางต่อได้ ต้องทำการซ่อมแซมต่อไปนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีน้ำไหลกัดเซาะใต้ทางรถไฟนะครับท่านผู้ชม อันนี้รูปภาพไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะครับ ภาพต่อไปนะครับ ก็เป็นภาพน้ำท่วมนะครับ ท่วมถึงรางรถไฟนะครับ หรือคันทางรถไฟนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะเป็น รูปภาพน้ำท่วมซ้ายขวาทางรถไฟนะครับ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพ หน้าอุโมงค์นะครับท่านผู้ชมเป็นทางเข้าอุโมงค์นะครับ บริเวณรอบๆเป็นหญ้าเขียวนะครับ ก็จะเป็นการปลูกหญ้า ป้องกันดินสไลด์ การพังทลายของดินนะครับ ส่วน รองลงมาอีก ก่อนจะถึงปากอุโมงค์นะครับ ก็จะเป็นการทำเป็นดาดคอนกรีตหรือช็อตคอนกรีตนะครับท่านผู้ชม ภาพต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอุโมงค์เช่นกันนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นการป้องกันดินสไลด์ ที่เราขุดลงลึก ไปนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะเจาะอุโมงค์นะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นทำการปลูกหญ้า แล้วก็จะเป็นทำการช็อตคอนกรีตนะครับ ส่วนด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ น้ำไหลมาจาก slope ตัวที่ปลูกหญ้าก็จะไหลลง ร่องด้านข้างนะครับ แล้วก็จะไหลออกจากปากอุโมงค์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นรูปภายในอุโมงค์นะครับ ท่านผู้ฟัง ท่อนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับ หรือท่ออากาศ ส่วนร่องด้านข้างสองข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นร่องระบายน้ำออกจากอุโมงค์นะครับ ท่านผู้ชม หากผิดพลาดประการใดก็ท่านใดที่รู้ก็เสริมได้นะครับ ท่านผู้ชม ส่วนในตัวอุโมงค์ก็จะเป็นการช็อตคอนกรีต หรือเป็นผนังคอนกรีตป้องกันการพังทลายของอุโมงค์นะครับ รูปต่อไปก็จะเป็นภายในอุโมงค์เช่นกันนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นภายในอุโมงค์ในการทำงานในการเจาะเข้าไปนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีพัดลมสีแดงๆนะครับ แล้วก็จะเป็นสายไฟตลอดสาย แล้วก็จะเป็นร่องน้ำ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ ช็อตคอนกรีตไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่มีการนำ คอนกรีต precast มา ติดตั้งเหมือนรูปแรกนะครับท่านผู้ชม จะดูเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ก็จะมีขรุขระจากการขุดเจาะอุโมงค์ระเบิดหินเข้าไปนะครับ รูปต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปน้ำท่วมคลองนะครับท่านผู้ชมท่วมชุมชนนะครับเกิดจากภัยพิบัติต่างๆของ โลกเรานะครับ รูปต่อไปก็จะเป็นการก่อสร้างสะพานนะครับ แล้วก็จะเป็นปากอุโมงค์นะครับท่านผู้ชม ให้ดูภาพมุมสูง ของโครงการนะครับโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการทางคู่สายเหนือนะครับท่านผู้ชมดูจากรูปภาพแล้วนะครับ รูปภาพก็จะมีแค่นี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการออกแบบ การป้องกันการพังทลายของดินในอุโมงค์ และภัยพิบัติจากน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมออกแบบหนึ่งร้อยปีนะครับเพิ่มอีกเท่าตัวนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ